ยังไงโอเคโอ้ยเคพุ่ง โอ้มาดิครับน้องๆโอ้โหเอาดิเฮ้ย คำเตือนคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะน้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำและใช้วิชานินจาในการรับชมด้วยนะจ๊ะ คามุยไปแล้ว และสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ฟาโรห์1นะครับผมโอ้โห 4,000 ถ้วนนะวันนี้นะแล้วก็25นะครับ ไปกันเลยนะโอ้โหคุณผู้ชม 4,000 นะว่า เค3ตัวไม่มาเด็ดๆหน่อยแล้ว <laughs> เอาล่ะคุณผู้ชมใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ โอ้โห มาหน่อยเร็วมาหน่อยเร็ว 4,000 เลยนะ <laughs> โอ้เอาละกู9มาว่ะโอ้โห9มาเต็ม stream เลยเมื่อกี้คุณผู้ชม เอาละเอาละลุ้นกันยาวๆเลยนะคุณผู้ชมนะโอ้โห10แล้วยังไงต่อ โอ้โห10อีกแล้วนะคุณผู้ชมนะโอ้ย และโบนัสลุ้นมาเฮ้ยมาว่ะเฮ้ย เอาว่ะเฮ้ยโบนัสแรกมา1โอ้ยไม่ใช่คูณ3กับ11นะครับโอ้เบลอเบลอ <laughs> เบลอเบลอนิดหน่อย อะไรนะเนี่ย โอเคมานะครับนะ ปึ๊บ ครั้งที่8โอ้โหคูณโอ้โห10อะไรครับเนี่ยมันช่างผ่านไปไวเหลือเกินนะคุณผู้ชมนะ <laughs> ตายเถอะโอ้200ทำจริงเถอะโอ้ตายเถอะ ไป50แล้วคุณผู้ชมนะไม่ไหวแล้วแล้วก็หมุนออโต้ไปแบบรวดเร็ว จะมาหรือเปล่าโอ้โหทำไมไม่เป็น10ละน้อง โอ้น้องชาย โอ้อะไรครับเนี่ย โอ้ยมาเลยว่ะ50น้องๆโอ้โห เอาละคูณ45ครั้ง เอาละแล้วลุ้นโบนัสซ้อนอุ้ยมาด้วยโอ้โห30ครั้ง โอ้ เอาว่ะ เฮ้ยซ้อนว่ะคุณผู้ชมนะโอ้โห รอดูรอดูรอดูจะแจ่มป่ะ30ครั้งนะ ครั้งที่8ครั้งที่9โอ้โหไม่มาเลยว่ะ10ก็ไม่มา อะไรครับเนี่ยไม่เป็นไรคุณผู้ชม30ครั้งรอลุ้นกันได้ ยังไงโอเคโอ้ยเคพุ่ง โอ้มาดิครับน้องๆโอ้โหเอาดิเฮ้ย ห้าโอ้โห โคตรสุดนะครับนะแล้วก็ซ้อนไม่ซ้อนนะครับนะ โอ้โหเอาเลยทีเดียว ทีเดียว 5,300 เลยนะคุณผู้ชมนะ เอาเรื่องจะจัด ปึ๊บ ตอนที่18โอ้โห อีก10ครั้งนะคุณผู้ชมนะโดยประมาณนะ10ครั้ง ปั๊บ ยังไม่มา21 22 23โอ้โหเจโอ้โห โอ้ my god โอ้ทีเดียวอยู่เลยคุณผู้ชมโอ้โห 9,140 แล้วตอนนี้ อีก5ครั้งสุดท้าย6โอ้ยคิวโอ้ยแทงหมื่นไหมเนี่ยแทงหมื่นไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหยัง9740อยู่ป่ะ อีก2ครั้งสุดท้ายเท่านั้นนะ29 29 30โอ้โห 9,740นะครับผมนะโอ้โหเลทหนึ่งทะลุหมื่นไปเลยนะทุน 4,000 ของเรานะครับผมนะวันนี้ก็ น่าจะเพียงพอแต่เพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมนะ big win กันไปเลยนะคุณผู้ชมนะโอเคครับผมนะสำหรับใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับผมนะเอาละทุน 4,000 แตก 12,815 นะครับผมนะชอบก็กดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะไปละสวัสดีครับ